นี่ว่าไม่โดนตก TREASURE TMI EP 9 ซีน1 take 1กลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตกมา TMI EP 9จ้ะก็คือเป็นถึงคิวของแจฮยอก
อ๋อ
มาสักที EP ที่ 9 แล้วคุณก็คือเหลืออีก 3-4 คนเนี่ยต้องมาให้ครบแล้ว
เออต้องครบละ
แล้วคือเหมือนว่าน้องไม่ได้มาคนเดียวพาเพื่อนมาด้วยแก๊ง0104แล้วก็จองวานมาด้วยก็คือ5คนไปเลย T5 จากตอนนั้นไงที่เล่นซีรีส์อ่ะ
อะไรนะ อ๋อ
แก๊งนั้นแหละ บันเทิงกลัวบันเทิงอ่ะไปดูกันจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ นี่ไง5คน
อืม
อุ้ยปังเขาไปกินอีกแล้ววะแก
อุ้ยแก
เอ้ยน่ารัก
안녕하세요.
안녕하세요, 여러분들.
โอ้โหมาเต็มเลยมาเต็มเลย
같은 숙소 친구들끼리
เฮ้ยเดินกับซาฮีด้วยอ่ะไม่ได้จิ้น
놀러 왔거든요, 오랜만에. 그래서 맛있는 것도 먹고 재밌는 것도 보고
네네.
동 구경하려고 합니다.
아,
광장시장 와본 적 있는 사람?
แล้วใส่หูก็คือแบบทุกคน
저요. 저 없어요. 없어요. 야, 여기가 시작이야?
ไปหาอะไรกินที่ตลาด
그러니까 좀
เฮ้ยเป็นไง
뭐?
เราจะเจอเขาที่ตลาดบ้างไหมมึง
ดี
빈대떡 먹을까?
네.
แต่เราไม่เคยไปกิน
여기
โอ
อุ้
빈대떡이 정말
้ยอะไรอ่ะ
ย
유명하대요.
อยาก
ว้า
우와.
เนื้อสดเอ้ยไม่ใช่
배떡이가 없습니다.
ว้าว
이게
아니요, 이게 저거라고.
จงอู
맛있게 먹겠습니다.
ฟื้นและกลับมาจากโรงพยาบาล
อ่า
맛있게 먹어.
난 뭐.
อุ้ยซาฮีหล่อมากขอร้อง
คืออะไรวะอันนี้อยากรู้มากเลยอะ
빈대떡.
เยี่ยมเลยครับ
잘 먹었습니다.
โอ้โหเกลี้ยง
나 어묵 하나 먹고 싶은데.
어묵?
ออหมก
야, 진짜 기가 막히는데?
อ๋อที่เป็นแผ่นแป้งโอ้ย
เสียบไม้
감사합니다.
เฮ้ยเขาใส่แมสแบบ เทเชเมเกอร์เลยนะ
대박, 대박.
ก็ใช่ไง
오!
ว้าว
ว้า
대박, 대박.
อุ้ยอยากกินนะป้อง
โอ้ อยากไปกินอย่างนี้อ่ะอุ้ยก็มา
โอ้ อุ้ยดี
아유, 감사합니다, 어머니.
เปิดด้วยของกินเลยเหรออุ้ยอยากกินนะ
아이야.
ซูมอินเหรอซูมอินเหรอใส่
โอ้ไม่ต้องซูมอย่าซูม
저희는 지금 분식 먹었어요, 분식. 어디 갈래?
อาหารว่างนะ
อ่านว่าง
배부른데?
쭉 돌아다녀볼까?
กูงงเลย
날씨가 좋아.
appetizer เหรอ
응.
เฮ้ยเดินแหละใช่เลยเยี่ยมไปเลยแหละ
오랜만에 밖에 나와가지고
좀 재밌다.
기분이 좋네.
신난다.
ไปดูดิอ้าวตื่นเต้นมากลูกเอ้ย
추워? 내가 위에 옷 벗어줄 테니
เดี๋ยวฉันถอดแจ็คเก็ตให้เอง
괜찮아.
ขนาดนั้นเลย ไปดูดิ งงเลย
นี่บอกอะไรเนี่ย
지금부터 청계천에 갈 건데요.
นั่นดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หนูโลก
아니야. 좋아요. 저 역시 찍어줄게. 제가 찍어줄게. 고마워. 고마워.
짜잔.
อ๋อเคชอน
เอ้ยเราเคยไปใส่ตรงนี้
เหมือนไปเที่ยวเหรอ เดี๋ยวที่ไทยเขาทำแล้วไง
อ๋อ
아,
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
뭐해?
ทดสอบเหรอ
อ๋อเหรอ
뒤에 사람이.
เฮ้ยมีคนมอง โอ้ย เป็นสุภาษิตอ๋อเล่นไทยคำ คืออะไรวะ
ไม่รู้
ไม่มีรางวัลเหรอ
안녕하세요.
ช่วยด้วย
안녕하세요.
แล้วเขาไม่รู้นะว่าคือใครอ่ะอุ้ย
야생의 포켓몬이다. 야, 몬스터볼 던져.
โยนมอนเตอร์บอลไปแล้ว
มาบอกแค่
รับไปเลย
뭐해?
ฉันเลือกนาย
เออ
이거 좋은데?
เดี๋ยวเราถ่ายกับได้
이렇게 좋은데? 응.
ชอบอันนี้
กู ชอบ
트레저 메이커 여러분들도
แก๊งนี้ตลอดเลยอ่ะ
เออ
놀러 오세요. 저희와 같은 코스로 걸으시죠.
อุ้ยเขาทำตรงนี้ใหม่ หรอไม่เคยเห็น
야, 이런 느낌.
อุ้ยดูดิเอ้ยถ่ายรูปนี่เยอะด้ออุ้ยรู้โตเนี่ยผมสีออกแล้วอะ
เลย โอ อืม
오케이. 트미야 뭐해? 같이 가자.
โอเคไป
ต่อไป
วิ่งวิ่งวิ่งตาม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอออุ้ยอาซาฮิถ่ายให้ด้วยอ่ะ
아, 트미야 뭐해?
ยังเรียกเราอยู่โอเคไป จ้า
와, 대박. 차원의 문으로 이동한다.
ประตูมิติว่ะเดี๋ยวอ่ะไปแล้วหนึ่ง Doctor Strange เหรอ
대박.
나 순간이동 할 수 있지.
배웠었냐?
어, 너도 할 수 있을걸? 여기서 저쪽까지 가봐. 가봐.
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ข้ามไปละ อ๋อโอเคข้ามไปเลย Doctor Strange
어, 대박이야.
나 순간이동 배웠다.
เรียน teleport มาเหมือนกัน
대박.
이뻐, 이뻐. 야, 여기 진짜 이쁘다.
โหจนถึงค่ำเลยนะเนี่ย
짱인데? 대박.
โอ้ย
박박이다 이거. 박박이다 진짜.
โอ้โหซาฮิหล่อมากค่ะ ถ่ายทิวเมย์ซะหน่อย
แอคไม่ทัน
ตลอดเลยเออ
11시 22분이거든요. 그래서 지금 제가 뭘 할 거냐, 제 방 대충 보여드릴게요.
โอเค
전시용 이런 것도 있고요.
น่ารักอ่ะ
옷장을 소개해드리자면 제 옷장이 또 이렇게 있어요.
แน่น
위에서 이렇게 있고,
ๆยังมีความเป็นมนุษย์อยู่เกียรติจำอ่ะ
저도 이제 21살이잖아요. 그래서 곧 22살이고 하니까 무조건 편한 옷을 입고 있습니다. 또 여기도 옷장인데 <laughs> 여기도 위에가 이렇게 있네. <laughs>
บางส่วนยังไม่ได้ซักว่ะ
그리고 이것도 있네요. 그 정호랑 에버랜드 가가지고.
เฮ้ยน่า รัก
아, 에버랜드 에디션. 에버랜드 에디션 보여드릴게요. 에버랜드 에디션.
เฮ้ ย
아, 이건 롯데월드인가?
อ้าวตกลงที่ไหนแน่เออลาเต้เวิลด์
롯데월드였나요? 아, 롯데월드였네요.
ลาเต้เวิลด์โอเค
롯데월드와 에버랜드의 콜라보 제가 완성시켰습니다.
อืม
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
여기 보시면 제가 좋아하는
อุ้ยน้องเป็นสิงโตไง
조명, 그리고 남고회담 대본도
อุ้ยมีรูป
โอ้ยบ
이렇게 잘
นี้ด้วย
ทเออหืมคราวอะเออ
있고요. 포켓몬 이렇게 여기 있고요.
เขาชื่ออะไรวะ
อุ้ย
요시 형이 준
อุ้ย
อุ้ยชอบมากเลย
ไป
선물도 있어요.
อ่ะโปเกมอน
ไอชื่อ
그리고 제가 좋아하는 저스틴 비버님
อ่า
앨범, 또 이런
เขาเป็นคนเท่ๆคนหนึ่งนะเออ
곡이 있는데
อืม
เพลงที่แต่งเอง
정우가 불러줬어요.
อ๋อจองอูร้อง
다 같이 만든.
อุ๊ย
시간 나 면
เนี่ยดีอย่างเงี้ยก็คือไม่ปล่อยออกมา EYG
재밌어서 하고 있 고요. 여기까지. TREASURE 메이커 여러분들, 오늘부터 진짜 꼭 12시 전에 자기 프로젝트를 할 거기 때문에
โหรีบนอนก่อนเที่ยงคืน
밤에 되도록 해보겠습니다.
โอ
모두 안녕히 주무세요 여러분들.
้
กำลังโตกำลังโต
불 끄면서 같이 해야겠다. 불 끄면서 같이 소등합시다. 안녕.
น่ารัก
ปิดผีเสื้ออ่า
transition เอง transition เองเออ ฮะ
จบเลย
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 จบแบบนี้เลยเหรอ
เออ จบนอนด้วยกัน
6 โมงเอ้ยไม่ใช่6 โมง6 นาทีครึ่งโอเคกูก็นึกว่าเออจะมีวันต่อไปไม่มีละเลิกไปนอนก่อนเที่ยงคืน
<laughs> 6 นาทีครึ่ง นี่ อ่าใช่
เอออ่ะ เนี่ยแกเพลงที่น้องแต่งเองแล้วจองอูลองก็คือดีและ EYG คือยังไงลูกกูแต่งประมาณ100 เพลงแล้วมั้ง12คนแต่งกันเนี่ย100เพลงแล้วมั้งมึงรวมออกมาเนี่ย3อัลบั้มแล้วนะไม่ปล่อย
อ๋อ อัลบั้มละร้อยเหรอ
เออกูโมโห
อ่ะร้อยใส่ร้อยเพลงไปในอัลบั้มเลยโอ้โห
100 เพลงเออ 100เพลงไปเลยมึงน้องแต่งเยอะมากเว้ยเยดำก็แต่งเยอะลูโตะซาฮีก็แต่งเยอะ
ไม่มันต้องค่อยๆคัดแล้วเอามารวมกันหรือเปล่า
มันไม่ดีตรงไหน
อ่ะ
YG มึงพูด
ใจเย็นใจเย็น
มึงมีเบอร์ป่ะเดี๋ยวกูโทรไปด่ามันก่อนอ๋อโอเค
นี่ประเด็นอ่ะมึงจะพูดภาษาอะไรกับเขา
ภาษาไทย
<laughs> ได้ที่ไหนวะ
โทรไปด่าด่าด่าเสร็จวาง สบายใจกูแล้วเออมึงไม่คำสักที
<laughs> อ๋อโอเค
อ่ะ
ได้เหรอวะ
ได้แหละแต่ถ้าใจเราได้อ่ะเออมันก็ได้เออ
อ่า อ่าโอเค เออ
อ่ะแจยอกเขาก็ไปเที่ยวกับแก๊ง T5
มึงกูอยากไปกินอาหารเกาหลีอ่ย่างเงี้ย
หรือ ใช คือน้องเปิดมาด้วยของกินแล้วกูแบบโอ้ยมึงทุกคนพาไปกินหมดเลยคนหนึ่งก็อาหารญี่ปุ่นคนหนึ่งก็นั่นนี่นี่เดินตลาดเลยจ้า
ไม่เคยไปตลาดอ่ะ อ๋อ ตอนเราไปเกาหลีเราติดต่อเขาได้ไหม
ได้อยู่ลองดู ไม่แน่ใจเพราะว่ากูจะโทรไปด่า
<laughs>
YG แล้วมึงจะไปติดต่อน้องเองแล้วกันเอออย่าไปบอกแล้วกันว่าใครโทรไปด่าเออ
เออ เออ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 เดี๋ยว อ่า <laughs> กูอยากให้เขาแบบเป็นคนนำเที่ยวอย่างเงี้ยอ๋ออ่าแล้วเหมือนไกด์
รับบทไก่ไก่ท้องถิ่น มึง TREASURE ไก่ท้องถิ่น
<laughs>
นอกจากจะเป็นนักศิลปินนักแสดง
ขายของตลกเออ
ขายของตลกแล้วเป็นไก่ท้องถิ่น
ไกด์เที่ยว
TREASURE ไก่ท้องถิ่นเออ local Korean เออ
<laughs> เออ
Korean local ไก่เออเลิศไปอีก ก็ได้ปะ
ก็จะได้นะอืมเออ
ได้อยู่เออได้อยู่แหละคิดว่าน้องรับเออเพราะว่าถ้ายังไม่คำก็อาจจะรับอยู่เออเราต้องใช่เออไม่เรื่องงานไม่ยากจนเออ
เออเออเออว่างไงคิวว่าง เออ
ขนาดกูไม่เลือกกูยังจนเลยเอองงมึงเออ
เออ
อ่ะ
ตลก
ประมาณนี้สำหรับแจยอกก็เหลืออีกกี่คนนะ
เก้าแล้วนี่
3 คน
อุ้ย
10 11 12ก็คือจบปุ๊บคำพอดี
เดาไหม
ไม่เดาละเลิก เออใครจะมาก็มาเลยลูกแม่พร้อมเออ
<laughs> เอออ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย